ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ย้อนหลังกลับไปหกสิบกว่าปีโน้น ผู้มีพระคุณท่านสองท่านด้วยกัน แม่สมหวัง และพ่อดำรงปัทมาลี ทั้งสองท่านนั้น เป็นผู้มีพระคุณสูงสุด จะเอาโลกมาทำปากกา จะเอานภามาทำกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ยังประกาศพระคุณพ่อแม่ไม่ได้เลย คุณพ่อดำรง คุณแม่สมหวัง ชีวิต เป็นคนจีน เป็นคนจีน ท่านก็ไม่ได้คาดคิดไม่ได้นึก ชีวิตเป็นธรรมบ้านธรรมดา มีปู่ย่าตายาย เดินทางมาจากจีนพ้นทะเลเกาะไหหลำนู้น กว่าจะมาสร้างตัวอยู่ ที่ ลงเรือ ที่นี้ ลงเรือที่ สำเพ็ง กว่าจะเดินทางขึ้น ไปหาคนที่อยู่ คนที่อยู่ที่ นู้นไหหลำ แล้วมาอยู่ที่นี่ อยู่ที่ไหนบ้าง ไปหา เมื่อได้ที่พัก ได้ที่พิง ก็ทำมา ทำงานทำการ เป็นกุลีบ้าง ทำนู่นทำนี่บ้าง เพื่อให้มันมีเงินมีทอง เอาไว้สำหรับกิน เอาไว้สำหรับใช้ เพื่อให้ชีวิตอยู่รอด ดีกว่าอยู่ ประเทศจีนสมัยก่อนโน้น ชีวิตดำเนินมาเรื่อย ดำเนินมาเรื่อย และ ทั้งคู่ ก็ได้มีโอกาสแต่งงานและอยู่ร่วมกัน ให้กำเนิด ลูกคนหนึ่ง โดยชีวิตก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ความที่ท่าน มีเมตตาดูแลเอาใจใส่ เป็นสิ่งที่มีพระคุณอย่างสูงสุด จะเอาโลกมาทำปากกา จะเอานภามาทำกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ยังประกาศพระคุณพ่อแม่ไม่พอเลย ขอบุญกุศล ที่ อยู่ในร่มเงาของพุทธศาสนาเป็นระยะเวลายาวนาน ส่วนหนึ่งนั้น ขออุทิศส่วนกุศลอันนี้ให้กับ พ่อดำรงแม่สมหวังซึ่งจากโลกนี้ไปแล้ว ท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามแต่ ขอให้ท่านได้รับทราบ สิ่งที่ท่านได้เสมอ คือความระลึกถึง คือความอาลัย คือ บุญกุศลที่อุทิศให้เป็นประจำทุกค่ำคืน ขอให้ท่านได้มีโอกาสรับรู้ พระคุณพ่อแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณพ่อแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณพ่อแม่เลิศล่าสุธาทาน ใครจะปานพ่อแม่ฉันนั้นไม่มี ทิวิปิปัสสะพระเงินทองไหลมานะชาลีตี